นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์ แต่เป็นหน้านัทจริงๆเลยนัทรู้ตัวนะว่านัทเป็นคนฉีดหน้าหมอกระเป๋ามาพอมีหัวตาขาวขึ้นมาก็กลัวเลยว่าอุ้ยแล้วสิวมันไปขึ้นบริเวณที่เราแบบเจ็บหน้าอยู่กลัวเดี๋ยวมันจะชนอะไรกัน แต่พอมาเจอหมอหมอนี่ไม่ใช่สิว นี่คือหนอง สวัสดีค่ะทุกคน นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์ แต่เป็นหน้านัทจริง ๆ เลย คือเรื่องมันเกิดขึ้นใน2 อาทิตย์ที่แล้วนัทรู้ตัวนะว่านัทเป็นคนฉีดหน้าหมอกระเป๋ามา มันก็จะเป็นช่วงๆแบบชนอะไรนิดอะไรหน่อย มันก็จะเจ็บ มันก็จะปวดนัทก็ซื้อยาแก้อักเสบกินอยู่เรื่อยๆ ซึ่งกินอะประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มันก็จะยุบ มันก็จะหาย ชีวิตนั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ แต่ว่ารอบเนี้ยมันใหญ่ผิดปกติอะพอมีหัวตาขาวขึ้นมาก็กลัวเลยว่าอุ้ยแล้วสิวมันไปขึ้นบริเวณที่เราแบบเจ็บหน้าอยู่กลัวเดี๋ยวมันจะชนอะไรกัน เราก็คิดเออมาหาหมอเพื่อให้แบบฉีดสเตียรอยด์ตรงหัวสิวให้สิวมันยุบก็เหมือนฉีดสิวปกติ แต่พอมาเจอหมอ หมอนี่ไม่ใช่สิว นี่คือหนองทั้งก้อนเนี่ยคือหนองนะไม่เชื่อหรอกจะเป็นหนองอะไร มันคือสิว หมอก็เลยให้นะไปสแกน MRI นะคะ คือเป็นการสแกนที่แบบจะเห็นทุกชั้นทุกมิติของหน้าเรานะช็อกเลยหลังจากเห็นผล MRI เพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่มากอะซึ่งหมอว่ามันคือประมาณ 4 เซนเพราะบอกว่าเคสเนี้ยฉุกเฉินแล้ว จากจะแค่กดสิวอะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เขาเรียกประชุมอาจารย์หมอผอ.หมอคือมาเลยอะแล้วก็บอกนะว่าต้องผ่าตัดด่วนคืนนี้ เพราะถ้าคุณนัทปล่อยทิ้งไว้นิดเดียวอะถ้าหนองทะลุออกมา คือเรื่องใหญ่แล้ว เพราะเชื้ออะไรที่อย่างมันจะลุกลามมันจะแบบแก้ยาก แล้วคือจังหวะที่ฟังมันงงอะมันหลายเรื่องมันแบบ เอ้ย อะไรอะต้องผ่าแล้ว เอ้ยหน้าฉันกำลังจะเละ เอ้ยแล้วงานฉันจะทำยังไง เพราะทุกคนก็รู้แล้วนะเป็นคนชอบทำงานเนาะ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นวินาทีวัดใจแล้วว่าแบบจะเอาเงินหรือจะเอาสุขภาพนายเป็นคนรักเงินรักงานมากนะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่นัทจะพูดคือสุขภาพมันสำคัญกว่ามากจริงๆนัทลางานไปเนี่ย7-8 วันมันเป็นเงินหลายหลักมากอะแต่นัทก็รู้แล้วว่ามันไม่มีทางคุ้มพอ ถ้านานั้นมันเกินกว่าจะกู้ได้แหละแกหมอบอกว่าแค่กรีดนิดเดียวอะหนองมันทะลักออกมาแบบมีหนองอยู่ในนั้นอะ30 ซีซีและอีกข้างหนึ่งที่นัทคิดว่าไม่มีปัญหา แต่พอหมอเปิดออกมา ก็เป็นหนองเหมือนกัน แต่มาในรูปแบบที่เป็นเม็ดๆก้อนๆ ซึ่งนัทนึกไม่ออกเลยว่าถ้านัทยังไม่ยอมผ่าตัดแล้วแบบอุทาหรณ์ให้คนที่แบบอยากฉีดหน้าอยากสวยอะขอร้องเลย เลือกทำที่ที่ปลอดภัยเถอะ เพราะนัทไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกเลยอะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก อาจจะมีคนมองเป็นเรื่องตลก เม้นถึงหน้าหรือเม้นบูลลี่อะไรต่างนัทจะผ่านมันไปให้ได้ เพราะนัทรู้สึกว่านัทตั้งใจออกมาพูดเรื่องเนี้ย เพื่อป้องกันให้คนจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องหรือเกิดเรื่องที่มันเกิดกับนัทแบบนี้อีก อย่างน้อยถ้ามันช่วยคนไว้ได้สักคนสองคนน่ะนัทว่าคลิปนี้มันก็คุ้ม